มื้อนี้กินลาบเด้อมื้อนี้ลาบเลือด
มีข้าวบ่แซ่บจ้ะ
เขาบ่แซ่บ จังนั้นก็แซ่บอยู่2-3มื้อ เป็นมื้อนี้แล้ว
อดเอากินไปก่อน
ในวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เริ่มใหม่
กินข้างในแล้ววันเสาร์
ไปโลดกินช้าก็ไปมีความสุขนะก็เฮ็ดเอา
เอาบ่ไปเลยบ่
ไม่หยังล่ะ
เอ้าก็เขาเรียกวันเสาร์
ข้อยก็มีความสุขมาแล้วข้อยก็สิเฮ็ดเอา บ่พันเว้าให้กัน
วันเสาร์นี่บ่
แม่นบ่
แล้วมื้อได้สิตายแม่นบ่ ตื่นสื่อก็ตาย
เรื่องธรรมชาติ ข้างใจเลยอะ เขาคิดเนาะ
ย่างลงไปโยงๆ เนาะ
เอาไหนนั่งก็เชื่อเอา อยากหยังก็เฮ็ดเอา
เนี่ยเราไม่งั้นมองไปไม่เห็นแต่เรานอนอยู่เนาะ ข้างห้องไหม ยังมองไปเห็นแต่เขานอนอยู่ซั่นดอก
เอาเมื่อคืนนี่ ข้อยลงมาอาบน้ำยังค่อยนอนเล่นโทรศัพท์อยู่
ไปก็ไปง่ายๆ เนาะ
เพิ่นให้มาส่ำนั้นล่ะ เพิ่นเอามาเด้ หาซื้อเนาะ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ในร่างกายแล้วเนาะ
ข้าวเย็นน้อยเดียวมันก็เหนียวเนาะ
เนาะ
บ่ซุ่มบ่เหนียวบ่เหนื่อย ลาบขมแจ่วขม แจ่วปลาแดก นัวแฮงพี่น้อง
ปลาแดกบ่ได้เว้ย ลาบจับ
โอ้ย ก็คือบ่บอกกันว่าสิกินปลาแดก
บอกอยากก๋วยเตี๋ยวบ่ได้หลายมื้อนี้
อยากก็ไปซื้อกิน
สดน้ำ
ผมบอกว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวมาข่อยเด้อเฮ้ย
มื้อหาเวลาจกข้าวกินเปื้อนกับเบิ่งนะ เต็มเบิด
มาออกคลิปจ้ะ
ออกอยู่หั่นแหล้ว
บ่แม่นบักแซ่บ
กินจังได๋จังว่าเปื้อนแท้ผู้
อายบักแซ่บ
ว่ามาอุ่นบ่ได้แล้วเขาเนี่ย
แล้วก็
กินเบิดเนี่ย
บ่ได้ ฉันจะถิ่มต่อเขาบ่
ถิ่ม
เหนื่อย เพราะว่าเหนื่อย
เหนียวโพด
นึ่งก็เฮิงไงนะ บ่มีข้าวเย็นพอ บอกว่าเบิ่งหม้อข้าวเด้อ ข้อยไปบอกเพิ่นน่ะ
บอกครับ
ไฟไหม้หม้อข้าวเด้อ มื้อเช้า
ข้อยว่าเจ้ายังอยู่ห้องจ้ำ ข้อยลงมาข้าวหนึ่งเจ้าก็มา
เพิ่นก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่
ข้อยว่า ข้อยนึกว่าเจ้าเอาไปห้อง เอาข้าวเย็นใส่ มาข้อยบ่ให้
โอ้ย ข้อยใส่แต่ออกพุ้นแต่ออกมา ข้อยก็ซิกออกมาแต่ห้องน้ำก็ให้เทือกกลับไป
จะบอกไฟเนี่ย
ถึงใครจะเล่นโทรศัพท์แล้วก็ว่าบ่ฮู้เรื่อง